สวัสดีเพื่อนๆด้วยครับสำหรับชาว Night Crows ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูคอนเทนต์นะครับในส่วนของการทำ CP ณช่วงแรกครับผมเวลาเราเล่นเกมนะครับในช่วงแรกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่อง CP ใช่ไหมครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงทรัพยากรได้ไวกว่าชาวบ้านนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไปทำการอัพ CP ครับว่า CP ในแต่ละหัวข้อและก็แต่ละระบบเนี่ยมันมีอะไรที่สำคัญสำคัญที่เราที่จะควรทำก่อนณช่วงแรกนั่นเองครับใครชอบหรือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับและอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับเพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองเอาล่ะทุกคนเริ่มแรกครับเรามาเข้าใจกันว่า CP เนี่ยเขาดูจากตรงไหนดีกว่านะครับในส่วนของเรื่องของ CP และค่า Stat ทุกอย่างครับมันจะรวมกันอยู่ที่ตรงนี้นะครับเราสามารถกดคีย์ลัดที่เป็นตัว C ได้นะครับหรือว่ากดตรงไอคอนรูปตรงนี้นะครับโปรไฟล์ตรงนี้นี่คือพลังรวมทั้งหมดนะครับที่มันจะรวมอยู่กับตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆเลยนะมันก็จะรวมอยู่ตัวเลขตรงนี้นะครับตรง 54,909 นะตรงนี้นะครับมันมาจากไหนได้บ้างนะครับ1ก็คือมาจากพลังโจมตีนะครับตรงนี้นะ90 อันที่2นะครับคือความเร็วในการโจมตีเนาะที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 100% เนี่ยคือความเร็วในการโจมตีอันที่3นะครับก็คือค่าความแม่นยำนั่นเองครับอันที่4ก็คือในเรื่องของค่าพลังป้องกันนั่นเองนะข้างบนเนี่ยคือผลรวมของ CP ทั้งหมดครับมันจะรวมมาจากตรงไหนได้บ้างครับหลักๆเลยนะครับมันจะมีอยู่แค่4ฟังก์ชันนี้นะครับฟังก์ชัน1ก็คือชุดอุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธและก็อาวุธรองนะครับและในส่วนของค่าชุดต่างๆครับรองเท้าเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี่นะรวมหมดนะครับใน character ของเราอันที่2ครับก็คือเรื่องของประดับนะครับเราจะเห็นว่าเกมนี้ประดับเยอะมากเลยนะประดับเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะให้ในส่วนของเรื่องของค่าพลังโจมตีพลังโจมตี PVE นะครับแล้วก็เลือดนะแล้วก็ HP มานานะครับส่วนใหญ่ตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันมี มันให้อะไรกันบ้างนะครับและอะไรที่สำคัญที่สุดที่เราจะทำก่อนในช่วงแรกนะครับอันที่3นะครับคืออัญมณีนะครับอัญมณีเนี่ยก็สามารถ1ก็คือได้จากซื้อกับ NPC นะครับสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของโกนะโกเนี่ยเราจะต้องซื้อกับ NPC นะครับในส่วนตรงนี้นะ คืออัญมณีเนี่ยมันสามารถอัพขั้นได้นั่นเองครับซึ่งอย่างเช่นตัวนี้นะครับถ้าเป็นของข่าวเนี่ยเราสามารถตีบวกได้ถึงบวก6นะครับ แล้วเราจะเอาบวก6เนี่ยไป craft ขั้นต่อนั่นเองครับอ่ะเราไปดูตรงนี้ก็ได้ครับว่ามันใช้ทำอะไรก็ได้นะนี่เห็นไหมมันจะสามารถนำไป craft เป็นบวก6ได้นั่นเองครับซึ่งการ craft บวก6เนี่ยเราต้องทำของขาวแบบนี้ครับให้มันเป็นบวก6ก่อนแล้วไปผสมกับลูกแก้วนะครับลูกแก้วเดี๋ยวเราค่อยไป craft เอาอีกทีหนึ่งนะครับ ในการหาวัตถุดิบต่างๆนะซึ่งถ้าเรา craft ตรงนี้ได้นะครับเราก็จะได้ของที่มันแบบว่าซึ่งผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าอัญมณีเนี่ยมันจะช่วยให้เรานะครับ ได้ damage PVE แบบเยอะมากนะครับซึ่งเป็นหลักๆสำคัญที่เราควรที่จะทำช่วงแรกเลยนะครับในส่วนของอัญมณีถามว่ามันจะหาได้จากที่ไหนเริ่มแรกครับเราเนี่ยจะต้องไปหากับ NPC นะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อให้กับเพื่อนดูนะ NPC ในแต่ละเมืองนะครับมันจะมีเมืองของมันอยู่แล้วครับพอเราเข้ามาในเมืองนะครับเมืองเนี่ยถามว่านะครับถ้าเป็นมือใหม่หรือว่าช่วงแรกๆนะเข้ามายังไงนะครับเราสามารถกดที่รูปแว่นก็ได้นะครับแล้วมันจะเป็นแมปที่เราอยู่ในแต่ละเมืองนะเราสามารถเลือกเอาได้ครับว่าเราจะไปเมืองไหนเอาล่ะอันนี้คือเมืองแรกนะครับที่เราจะอยู่เนาะหลักๆเลยนะครับให้เรากดลูกแว่นครับนี่เราก็เข้าไปหาตรงนี้ครับมันจะเป็นสัญลักษณ์อัญมณีอยู่นะครับเป็นอุปกรณ์ประดับนะโดยเฉพาะนะครับให้เรากดติ๊กเข้าไปหา NPC ครับและเราจะเข้าไปดูว่าเราสามารถซื้ออะไรได้ตรงนี้นะครับและอย่าลืมครับมันสามารถซื้อด้วยเพชรได้ด้วยนะใบกระโดดก็มีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่ใบกระโดดมันจะค่อนข้างแพงนะครับเพราะว่ามันใช้ส่วนของเพชรตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรสำคัญมากๆนะครับที่ใช้ซื้อเนี่ยมันสำคัญมากๆมันสามารถ drop ในดันนะครับ dungeon ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น dungeon รายวันตรงนี้เนาะมันสามารถ drop ได้นะครับแต่ค่อนข้างที่จะใช้เยอะมากผมแนะนำว่าเราอย่าไปพึ่งไปสนใจเลยนะครับช่วงแรกนะอย่าเพิ่งเอาเพชรเนี่ยไปซื้อพวกกระโดดพวกอะไรอย่าพึ่งนะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาแพงมากๆนะครับในส่วนนี้ที่เราสนใจจริงๆเนี่ยมันคือตรงนี้ครับผมก็คือเราต้องเอาโกของเราเนี่ยมาซื้อตรงนี้ครับซึ่งเราจะซื้อไปทำอะไรเราจะซื้อไปตีบวกครับต้องพยายามว่าซื้อให้ได้เยอะที่สุดที่เราจะซื้อได้นะครับนี่เห็นไหม1วันเราก็ซื้อได้1ครั้งนะครับตรงนี้นะเราก็ซื้อมาเลยนะครับ1วันที่เราจะต้องใช้ตังค์นะเราต้องซื้อมาเลยนะครับ แต่ว่าการซื้อของเราเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราเล่นสายอะไรนะครับอุปกรณ์ต่างๆแต่ถ้าเรามีนะครับในส่วนของเพชรมันเยอะเราก็สามารถซื้อได้แล้วแต่ว่าการตีบวกเนี่ย คือการตีบวกอัญมณีอ่ะมันไม่ได้ง่ายนะครับอย่างที่เราคิดนะก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้เพชรนะครับใช้โกไปก่อนนะซึ่งอัญมณีมันก็จะมีอยู่2ชิ้นที่ไม่เหมือนกันนะตรงนี้กับตรงนี้นะครับแต่อันแรกเนี่ยคือซื้อไปเลยสามารถใส่ได้ทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับแต่อันที่2เนี่ยตรงนี้อันที่2กับอันที่3เนี่ยผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนดูนะว่า2อันเนี้ยเราควรซื้ออะไรนะครับถ้าเราเล่นสายอะไรนะเรามาพูดถึงอันข้างซ้ายก่อนครับซ้ายเนี่ยจะเป็นพลังชีวิตนะครับก็คือ120นะช่องที่2เนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต3นะครับเราก็จะเห็นว่า ถ้าใครนะครับอยากจะได้พลังชีวิตเล่นไปสายพลังชีวิตเนี่ยก็เอาตัวนี้ไปตีบวกก็ได้นะครับอันข้างขวานะครับอันข้างขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของมานาแล้วนะครับก็จะได้มานาสูงสุดนะมานาสูงสุดนะครับ20และก็ฟื้นฟูนะครับมานาเนี่ยครั้งที่2นะครับนั่นเองนะก็ประมาณนี้ ถ้าเราเลือกนะครับถ้าใครเล่นสายเวทก็ไปเอาตัวฝั่งขวานะถ้าใครเล่นแบบสายโจมตีระยะใกล้อย่างเงี้ย ต้องการเลือดอย่างเงี้ยก็ไปเล่นซ้ายนะครับก็เลือกกันดีๆเนาะก็ใช้โกลนะครับ200,000ผมก็ตีบวกไปมั่วจนแตกหมดนะครับโอเค <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดู global นะครับแต่ว่าเอาให้เรารู้ก่อนว่าเราควรเลือกอะไรนะครับถ้าสมมติว่าผ้าผมซื้อมาอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราจะไปตีบวกเนาะลองไปตีดูนะครับว่ามันตึงขนาดไหนนะถ้าเราจะตีนะครับเราก็อาจจะแบบซื้อสะสมก็ได้นะซื้อสะสมสัก5ชิ้นอย่างนี้นะครับมาตีแบบครั้งเดียวอย่างนี้นะตีครั้งเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็เลือกไปเลยว่าเราจะตีบวกนะครับให้เราตีบวก1ก่อนแล้วค่อยไปใส่ในตัวนะครับแต่ตีบวก2บวก3เนี่ยให้เรามีหลายๆชิ้นก่อนเราค่อยมาตีนะครับอย่าเพิ่งไปตีหมดนะเดี๋ยวไม่มีใส่นะครับเราจะตีบวก2อย่างนี้นะครับคือบวก2เนี่ยมันมีโอกาสแตกแล้วเกมนี้นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับตีบวก2มีโอกาสแตกอย่างเช่นผมตีบวก2ได้ใช่ไหมไอ้ที่ผมใส่อยู่ณปัจจุบันนะครับนี่เราสามารถดูตรงนี้ได้ผมใส่บวก1ใช่ไหมผมก็เปลี่ยนนะครับปุ๊บ เปลี่ยนไปใส่บวก2เห็นไหมผมจะบวก3นะถ้าบวก3ได้ก็น่าจะสวยงามนะครับแตกไปแล้ว1แตกไปแล้ว2เห็นไหมแค่บวก3นี่ก็ยากเลยนะครับและถ้าเราจะไปบวก6นี่โอ้โห บทเยอะพอสมควรนะครับอย่าไปใจร้อนนะตรงนี้ขอแค่มีใส่ไปก่อนนะครับณช่วงแรกนะก็เอาแค่บวก1ก่อนก็ได้หรือบวก2ก็ได้เอาที่เราสบายใจละกันนะครับดูตรงค่า stat นะครับที่เราจะได้นะความต่างนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยแค่บวก2ได้เลือด190นะครับแต่ถ้าเราไปครับเป็นบวก6อัพขั้นขึ้นไปอีกนะครับปลุกพลังให้มันเนี่ยมันก็จะได้ตั้ง 1,270 เลยนะครับความต่างนะเอาเป็นว่าผมจะอธิบายนะครับความสามารถหรือ CP ถ้าเราทำได้นะคือค่าออฟมันเยอะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมค่าออฟมันเยอะมากนะครับทางด้านขวาทางด้านซ้ายก่อนนะอันซ้ายนี่บวก2นะครับเราได้ damage PVE นะครับมาบวก3นะก็คือ3หน่วยอันทางด้านขวานะครับเราก็จะเห็นว่า PVE นะครับขั้นนี้เนี่ยได้พลัง PVE นะครับ damage PVE มาตั้ง10เลยนะโอ้โห ต่างกันเยอะมากนะครับตั้ง7หน่วยเลยนะจากบวก2ถึงบวก6นะครับ ช่องที่2นะครับก็คือต้านทานความเสียหายนะครับเป็น2เท่านะก็ได้มาแค่3หน่วย แต่ทางด้านขวานะครับบวก6เนี่ยได้ตั้ง8หน่วยนะครับแล้วนะครับตัวทางด้านขวาเนี่ยถ้าทำได้ตัวบวก6นะครับขั้น2เนี่ยเราจะได้นะครับออฟรองลงมาอีกก็คือ PVE โจมตี Critical ครับ7หน่วยแล้วก็ damage PVE นะครับได้มาอีก1หน่วยโอ้ ก็ถือว่าได้อยู่นะได้อยู่นะ นี่แหละครับนี่คือความต่างระหว่าง ตัวขั้นแรกนะครับกับขั้น2ที่เราจะสามารถอัพได้นะอันนี้ก็ถ้าใครยังทำไม่ได้นะครับก็ใส่บวก1ไปก่อนแต่เป้าหมายของทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้อง craft ของบวก6ขึ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับอัญมณีตรงนี้เนาะโอเคครับเรามาดูตัวต่อมาครับก็คือประดับอีกานะครับตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวให้สุลต่านทุกคนนะครับแบบประมาณว่าเปลืองเงินเปลืองทองคือเยอะมากครับผม ถ้าใครเคยเล่นนะครับเกมที่ผมไล่มานะก็จากที่ผมเคยเล่นนะจะมี Moonlight Sculpture ใช่ป่ะแล้วก็ส่วนของเดการอนจีอย่างนี้นะครับพวกแบบว่าตีประดับ Moon อย่างเงี้ยโอ้โหแตกกันกระจายนะครับแล้วนะครับประดับตัวนี้เนี่ยเราสามารถ craft ได้ด้วยและเราสามารถ ไปซื้อตรงร้านค้า shop ได้ด้วยครับเนี่ยซื้อตรงนี้นะครับในตัว global เนี่ยผมบอกเลยนะครับ 100% เลยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นตัวระบบ burn เงินของผู้เล่นอยู่แล้วนะครับยังไงเขาก็ต้องจับหยิบเข้ามาอยู่แล้วสำหรับระบบนี้นะครับผมก็ชิ้นละ240เพชรนะครับเพชรเนี่ยค่อนข้างสำคัญตรงนี้แหละครับเริ่มแรกเนี่ยผมคิดว่าทุกคนนะน่าจะได้ซื้อแพ็ค ประดับตรงนี้ทุกคนอยู่แล้วนะครับคนที่เล่นจริงอ่ะต้องได้ซื้ออยู่แล้วนะครับแบบจริงจังเลยอ่ะที่อยากจะมาเล่นเกมนี้แบบยาวๆนะครับยังไงก็ต้องได้ซื้อแล้วก็ตีบวกขึ้นมานะครับอย่างต่ำๆก็คือเอาให้บวก2ได้อ่ะพอนะครับ บวก2ได้แล้วก็ใส่ไปเลยนะตรงนี้นะครับหรือถ้าใครอยากจะใส่แบบเป็นแพ็คนะครับดูนะแพ็คก็ได้นะครับ แพ็ค 2,400 นะครับแพ็คหนึ่งนะอันนี้ก็คือถ้าสุลต่านนะเล่นนะคือถ้าเราซื้อมาเราใส่แค่บวก2ก็พอนะครับพอใส่ในตัวได้นะแต่ถ้าใครนะครับมีงบประมาณเนี่ยจัดเลยนะครับอย่างต่ำๆเขาใส่บวก4นะออฟมันเนี่ยที่มันยังไม่ปลดนะครับออฟเนี่ยมันต้องใส่หินนะ ใส่หินนะครับแล้วมันจะปลดไปเรื่อยๆนะถ้าเราตีบวกนะครับคืออันดับแรกอ่ะง่ายๆเลยนะครับตีบวกให้ถึงบวก4แล้วเราไปทำออฟเราจะได้ตั้งแบบ4ช่องอะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะระบบตัวนี้นะครับค่อนข้างสำคัญเนาะแต่ถ้าเราอยากจะ craft นะครับ craft ก็สามารถเข้าไป craft ได้ตรงนี้นะครับเราสามารถนำมา craft ได้นะครับคือการ craft เนี่ยมันมีแค่การ craft ให้ถึงบวก4นะมันไม่ได้แบบว่า craft แล้วได้บวก1นะครับบวก1เราต้องไปซื้อเอาถ้าเราอยากจะ craft ให้ได้ตัวบวก4ข้างในเนี่ยมันจะเป็นบวก4นะอันนี้ไม่แน่ใจว่า global จะมีหรือเปล่านะครับคือเราไม่ต้องตีบวก4อ่ะคือมา craft เอาตรงนี้เลยแต่ว่าเราต้องมีตรงนี้เนี่ย8กล่องนะครับเราต้องไปซื้อในร้านค้าใน8กล่องนะเพื่อนๆนะแล้วถึงจะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับไปซื้อที่ไหนก็นั่นแหละครับใน shop ที่ผมบอกนะ เราต้องไปซื้อใน shop ก่อนนะครับแล้วค่อยมา craft กล่องตรงนี้มาเปิดมาก็จะเป็นบวก4เลยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้สำหรับคนมีงบแล้วกันนะไม่ขอพูดเยอะนะครับในส่วนของงบนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกมันมีแค่ประมาณนี้จริงๆนะครับในการเพิ่ม CP หลักๆเลยก็คืออาวุธเนี่ยเราต้องขึ้นของฟ้าอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ขึ้นของฟ้าเราจะฟาร์มยากมากๆตั้งแต่35มา40นะครับและถึง45ที่เราจะไปเปลี่ยนคลาสนะครับเป็นคลาส2เนี่ยบอกเลยนะครับมันตียากมากตีมอนเกือบแทบจะไม่เข้าเราต้องทำอาวุธฟ้าแล้วก็ไปทำออฟของมันให้ดีนะครับไปเลือกออฟให้สวยมันถึงสำคัญกว่านะครับหนึ่งก็คือ damage แหละนะหนึ่งก็คือ damage นะครับนี่ตรงนี้นะ1 damage 2แม่นยำนะครับที่มันจะได้จริงๆนะครับคือค่าแม่นยำ กับพลังโจมตีนะครับที่เราจะได้นอกจากนั้นก็ไปรีออฟให้มันสวยๆเอานะครับถ้าเราอยากจะได้นะออฟมันคือ2ช่องล่างตรงนี้นะครับไปเรียวนะ ก็ไปฟาร์มได้นะครับในส่วนของหิน orb ถามว่าหิน orb ตรงนี้เนี่ยมันไปฟาร์มตรงไหนก็ในดันครับมันมีให้เราฟาร์มอยู่แล้ว อันนี้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเราจะดูง่ายๆก็ดูข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับพลังโจมตีอันนี้ก็แม่นยำนะครับอันนี้แม่นยำอันนี้พลังป้องกันเนาะโอเคนะครับถามว่าอันไหนสำคัญที่สุดก็คืออาวุธต่อมาสิ่งที่สำคัญนะครับก็คืออาวุธรองถ้าใครยังไม่ซีเรียสนะครับยังไม่ซีเรียสนะไปทำอาวุธเขียวก็ได้นะครับอาวุธเขียวรองเนี่ยก็ได้นะไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันใช้ของ craft น้อยมากคือมันสามารถช่วย ช่วงแรกของเราได้จริงๆนะครับถ้าเป็นอาวุธรองสีเขียวเนาะเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับ มันใช้น้อยมากครับเราสามารถไปฟาร์มในดันแป๊บเดียวเราก็ได้ใส่แล้วค่อยมาตีถึงบวก7ก็ได้นะครับอย่างเช่นผมใส่อย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะได้ damage critical ของ PVE นะครับขึ้นมานะฟาร์มติดคีอะไรแบบนี้นะครับถ้าใครชอบเล่นสายคีอยู่แล้วอ่ะฟาร์มติดคีนะครับมันก็ช่วยได้ตีพื้นฐานนะครับก็10อย่างนี้นะมันก็ช่วยได้นะสีเขียวนะครับอย่าเพิ่งไปทำฟ้าก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างสิ้นเปลืองอันดับแรกเนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นอาวุธรองเนี่ยเราไปทำในส่วนของประดับก่อนก็ได้ครับประดับเนี่ยผมเลือกแหวนก่อนใช่ไหมเพราะว่าแหวนเนี่ยมันให้ในส่วนของ damage นะครับค่าความเสียหายของ damage PVE นะครับได้ทั้ง2หน่วยนะผมก็เลยเลือกทำแหวนไปก่อนนะครับอ่ะแหวนไปก่อนนะเพราะว่าในส่วนของอาวุธรองเนี่ยผมเอาเขียวผมว่าพอได้นะครับพอได้ไม่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ขอทำในส่วนของเขียวไปก่อนค่อนข้างดีกว่านะครับผมก็เลยไปเลือกในส่วนของแหวนก่อนนะครับถ้าทำแหวนครบอ่ะค่อยไล่มานะครับมาทำสร้อยก็ได้หรือมาทำต่างหูก็ได้นะครับแต่ถ้าทำสร้อยเนี่ยมันจะได้เลือกกับมานาใช่ปะอ่ะมันยังไม่เกี่ยวอะไรกับ damage นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องรองนั่นแหละหลักๆก็คือตัวที่ให้ damage นะครับเรา เช็คก่อนก็ได้นะครับถ้า global เปิดเนี่ยเราสามารถมาเช็คก่อนได้ว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรก่อนดีนะผมว่าทุกคนยังไงก็ต้องเช็คอยู่แล้วใช่ปะอ่ะเราสามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะครับประดับนะถ้าเราจะเล่นในส่วนของสร้อยนะครับนี่เห็นไหมสร้อยก็ให้ damage PVE เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเราจะขึ้นของฟ้าเนี่ยเราไปทำอะไรก่อนใช่ปะหลักๆเลยนะครับก็นั่นแหละมีอาวุธนะครับอาวุธรองอาวุธหลักอาวุธรองนะครับแล้วก็ประดับที่ให้ damage นะซะส่วนใหญ่แล้วก็ในส่วนของอัญมณีต้องทำอยู่แล้วนะครับอันนี้หลักๆสำคัญจริงๆที่จะช่วยให้เราฟาร์มนะเพราะว่าค่าต่างๆของมันเกี่ยวกับ damage PVE ทั้งนั้นที่จะช่วยให้เราฟาร์มในช่วงแรกเนี่ยไปถึงทรัพยากรที่แบบดีๆกว่านะครับจบมอนไวมันก็ได้ทรัพยากรเยอะกว่าใช่ปะนั่นแหละครับผมแล้วก็ต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องงบประมาณและ สำหรับประดับอีกานะครับต่อมาครับ หลายๆอย่างเนี่ยเราพูดกันไปแล้วนะครับในส่วนของในการเพิ่มพลัง CP ซะส่วนใหญ่ ทีนี้เรามาดูระบบรองนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มันจะช่วยให้เราเพิ่ม damage ให้กับการฟาร์มของเราได้ใช่ปะโหมดแรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นโหมดประสบการณ์หรือ EXP ของอาวุธนะครับตอนที่เราใช้อาวุธไปเนี่ยมันก็จะเก็บ EXP ตรงนี้ไปเรื่อยๆใช่ปะช่วงแรกนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะไล่กันอยู่ประมาณนี้แหละขั้นแรกนะครับมันจะถึงเลเวล10นะอันนี้คือขั้นแรกถึงเลเวล10นะครับซึ่งเลเวลแต่ละเลเวลเนี่ยก่อนตอนที่เราจะปรับนะครับ จะอัพเลเวลขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ค่า CP นะครับหรือ EXP มันด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าเราอัพไปแล้วเราไม่ได้อะไรนะครับมันก็จะให้ในส่วนของค่า PVE ในส่วนของค่า damage ให้กับเราด้วยเหมือนกันครับมันคือแบบอาวุธอะ แล้วนะครับมันก็จะมีขั้นของมันใช่ป่ะ ขั้น 1 ก็ 10 นะครับเลเวล10 ขั้น2เลเวล50 ขั้น3เลเวล60 อย่างนี้นะครับมันคือความ EXP ของอาวุธเนี่ยเราจะได้จากที่ไหนได้บ้างใช่ไหมครับอ่ะวิธีการสังเกตครับถ้าเราอยากจะได้ EXP ของอาวุธถ้าเราอยากจะเร่งเลเวลของมันนะหนึ่งก็คือนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปสังเกตนะครับในตัวการลงดันมันก็จะเป็นดันแบบรายอาทิตย์นะอยู่ตรงนี้นะครับผมถ้าเราเห็นสัญลักษณ์นะมันจะเป็นสัญลักษณ์ของ EXP ตรงนี้เนี่ยคือตัวละครนะครับแบ่งแยกให้ออกนะ EP ที่2เนี่ยเราจะเห็นอาวุธมันไขว้กันอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเลเวลของอาวุธนะครับผมตรงนี้แหละถ้าเราอยากจะเร่งเลเวลของมันจริงๆนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าตีบอสนะครับตีบอสก็จะมีเร่งเลเวลของอาวุธด้วยเหมือนกันครับถ้าเป็นดันรายวันไม่มีนะครับอันนี้ก็จะมีแค่โกตรงนี้ทรัพยากรต่างๆนะครับนี่แล้วก็มีอีกดันหนึ่งนะครับถ้าเป็นดันตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีให้กับเราเหมือนกันนะครับหลายดันมากนะดันอาทิตย์นะครับดันรายวันถ้าว่างแล้วก็ไปลงดันรายอาทิตย์ให้มันจบครบอาทิตย์นะครับมันคือค่าประสบการณ์ของอาวุธที่เราใช้นะครับแล้วนะครับพอเราขึ้นมาขั้น2อย่างที่ผมบอกครับขั้น2เนี่ยเราจะสามารถเพิ่ม op ของ skill เราได้ครับ skill ที่เราใช้งานเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ skill ทั้งหมดเลยที่เราใช้งานไม่ว่าจะเป็นทั้งเขียวฟ้าต่างๆนะครับเขียวฟ้าม่วงเนี่ยที่ไล่มาตามลำดับที่เราอัพขึ้นมาเลย skill ต่างๆนะครับที่เราสามารถซื้อแล้วก็เพิ่มให้กับตัวเราได้เนี่ยแล้วเรานะครับพอเราถึงขั้น2เนี่ยเราถึงจะเริ่มสามารถยัด op นะครับยัด op ให้กับ skill ของเราได้ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถยัดได้ตอนไหนใช่ไหมโอ้โหค่อนข้างนานพอสมควรครับค่อนข้างนานนะช่วงแรกนะครับผมเห็นไหมเราก็จะเห็นช่อง op ของมันนะครับซึ่ง op ของมันโคตรดีเลยนะเห็นไหมอันแรกนะครับเปอร์เซ็นต์เลยนะที่มันจะได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้า skill เนี่ยมันมีความสามารถอยู่แล้วแต่ถ้า skill มันเพิ่ม op ได้เนี่ยโอ้โหมันก็จะยิ่งช่วยเพิ่ม damage แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยฟาร์มได้ดีมากขึ้นใช่ไหมครับหมดหลักๆนะครับต่อมาก็คือการยัดคัมภีร์การยัดคัมภีร์เนี่ยช่วงแรกนะครับยังไงเราก็ต้องได้ยัดอยู่แล้วแต่ถ้าเรามีเวลาในการเล่นนะครับถ้าเราเคลียร์อีเวนต์กิจกรรม1วันที่เราหมดเนี่ยพยายามเก็บสะสมเลยนะครับเพราะว่าการยัดคัมภีร์เกมนี้เนี่ยคือเยอะเกินดูนะครับมันมีตั้ง641ต้องยัดกันแบบจนจบเกมอ่ะทุกคนนะครับต้องยัดจนจบเกมนะครับเราสามารถเลือกอัพได้แต่ช่วงแรกอ่ะเราอัพอะไรได้เราอัพไปก่อนนะครับเพื่อให้ได้ค่าสถานะ PVE นะครับซะส่วนใหญ่เลยนะ damage PVE พลังป้องกัน PVE Critical PVE นะครับมันจะอยู่ในการยัดสมุดแบบวัตถุดิบเนี่ยเราจะ drop จาก monster นะครับมัน drop ไม่ยากหรอกครับเพื่อนๆถ้าเรามีเวลาในการฟาร์มแล้วเราไปปล่อยฟาร์มสมมติว่าเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย ผมอยากจะปล่อยฟาร์มตรงนี้เนี่ยผมไปตรงเลเวล32เลยอย่างงี้นะครับผมก็พุ่งไปเลยอย่างเงี้ยค่อนข้างไม่ยากเลยถ้าเราอยากจะไปฟาร์มอะไรหรือปล่อย bot ฟาร์มนะครับเราก็ไปปล่อยแล้วก็เก็บยัดสมุดไปเรื่อยๆนะครับช่องที่2นะครับมันคือกิจกรรมนะตรงนี้คือแบบประมาณแบบเป็นปีกนกค่าความสำเร็จอะไรต่างๆนะครับเนี่ยที่เราได้มานะ แบบว่าทำ quest ไปเรื่อยๆ เก็บค่า achievement ความสำเร็จนะครับ เราก็จะได้ของพวกนี้มาแล้วก็ค่อยยัด อันนี้ก็ทำไปตามเนื้อเรื่องของมันนะครับ อันที่3เนี่ยจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์และอุปกรณ์เนี่ยถ้าเราเล่น Mir2m หรือ Mir4 มาก่อนนะครับ เราจะรู้ว่าค่อนข้างสำคัญนะในการยัดอุปกรณ์ เราก็อย่าเพิ่งไปขายก็ได้นะครับ ช่วงแรกไม่ต้องไปขายไม่ต้องไปย่อยนะครับ เราอันนี้ก่อนเราเอามายัดก่อน อันดับแรกก็ง่ายๆครับ ยัดแบบบวก0น่ะ ไอ้ที่เป็นไม่มีบวกอ่ะยัดให้หมดเลยนะครับ ยัดให้หมดเราก็จะเก่งไวใช่ไหมเก่งไวก็คือได้ค่าสถานะพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็น damage PV ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็อันนี้ไม่ยากหรอกอันนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นบวก5บวก9บวก7อะไรอย่างนี้ก็พักไว้ก่อนเอาไว้ช่วงกลางๆเกมก็ได้นะครับ ค่อยยัดเนาะเพราะว่าใบตีบวกเกมนี้มันแพงมากนะครับ มันแพงแพงจริงนะ แล้วเงินโกเนี่ยคือมันไม่ได้แปลว่าเงินโกมันหายากแต่มันใช้เยอะนะครับ มันหาง่ายแต่มันใช้เยอะ แต่ถ้าเราจะเอามายัดคัมภีร์ในการตีบวกถึง 5 แล้วค่อยมายัดเนี่ยโอ้โหบอกเลยเราไม่มีตังค์ใช้หรอกครับ แล้วค่า skill ของเราก็จะแบบน้อยมาก เราเอาตังค์ไป up skill ให้มันเป็นขั้น 2 ขั้น 3 ดีกว่านะ ต่อมาครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็น craft นะครับ craft แต่ว่าเราต้องใช้วัตถุดิบในเรื่องของเพชรนะเพชร มาร่วมด้วยนะครับถามว่ามันใช้เพชรยังไงนะครับ ในการยัดคัมภีร์ตรงนี้ก็คือเราคลิกไปก็ได้นะครับถ้าเห็นไหมมันก็คือเราต้อง craft นะครับหาวัตถุดิบมา craft เนี่ยแต่ถ้าเรามีวัตถุดิบอะไรเราก็ craft ไปก่อนนะครับแต่ถ้า craft ได้เนี่ยก็คือแผนที่ตรงนี้แหละอันนี้คือ craft ได้เลยนะครับแล้วก็มายัดนะอันที่2เนี่ยก็จะใช้แค่เพชร1ก้อนนะครับในการ craft แล้วก็มายัดตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากเท่าไหร่นะครับตามงบประมาณที่เราทำได้นะอะไรที่เราทำได้ไปก่อนทำไปเลยนะครับอันนี้ใช้แค่2เพชรอย่างเงี้ยเป็นฟางอย่างนี้นะครับฟางก้อนแล้วก็ทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมและเหรียญที่เราได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็ยัดอันนี้ไม่มีอะไรนะการยัดคัมภีร์เนี่ยหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ อีกต่อมานะครับที่เราจะได้นะสำหรับ Achievement นะครับ Achievement เนี่ยก็สำคัญมากนะครับเห็นไหมอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเราทำไปแล้วเราจะได้ของนะครับจาก Achievement เนาะตามขั้นของมันนะครับเห็นไหม CP เราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเราได้นะ Achievement เนี่ยทุกๆครั้งนะครับถ้าเราทำภารกิจหรือจาก Achievement สำเร็จนะครับมันก็จะเพิ่ม CP นิดๆหน่อยๆให้กับเรานะมันไม่ได้แบบว่าได้แค่ของนะครับแล้วพอเราได้มาแล้วก็อย่างนี้นะครับนี่เป็นของที่ได้จาก Achievement แล้วก็มายัดเลยประมาณนี้นะครับมันก็จะเชื่อมต่อกันหมดนะเห็นไหม CP ขึ้น 60 นะครับก็ค่อนข้างที่จะช่วยอะไรให้เราได้เยอะนะครับนี่ทำภารกิจเสร็จก็รับไปนะครับเห็นไหม CP เพิ่มขึ้น 5 อะไรแบบนี้นะครับหลักที่หลักๆสำคัญเลยที่เป็นตัวที่แบบช่วยให้เราสร้าง CP ได้นะมันคือโหมดการสืบทอดครับโหมดการสืบทอดเนี่ยผมจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับคือมันเป็นเรื่องของค่าสถานะครับที่เราจะเลือกให้ตรงสายของเราสมมุติว่าเราเล่นโจมตีระยะใกล้นะครับเราก็ต้องการค่า strength ใช่ไหมค่า strength เนี่ยคือค่าความแข็งแกร่งนะครับการโจมตีระยะใกล้นะครับเราก็จะได้ damage โจมตีระยะใกล้ก็คือ strength อันแรกเลยนะครับถ้าเราอยากจะได้ damage ก็ไปอัพอันแรกนะของผมก็จะอัพอันแรกทั้งหมดนะครับเพราะผมโจมตีระยะใกล้ใช่ไหมเราก็ได้ CP เห็นไหม150 ขึ้นมานะครับ1ค่าจะได้จากการเพิ่ม EXP เพิ่มเลเวลของตัวเรานะครับเราได้ พอเราเพิ่มเลเวลเนี่ยเขาจะให้มา 1 แต้มนะครับเราก็จะมาอัพตรงนี้แหละนะทุกคน อันที่2เนี่ยคือค่าความคล่องตัวนะครับค่าความคล่องตัวนะก็สามารถมาอ่านได้นะครับ ตรงนี้เนาะ มันจะให้อะไรนะครับ แต่ global เปิดมามันอ่านง่ายอยู่แล้ว เพราะมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมไม่ยากครับ ผมก็จะแปลแบบคร่าวๆให้เพื่อนดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสืบทอดแบบสายลมนะครับ ความคล่องตัวของตัวละครก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมถ้าเราอัพ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าสติปัญญา หรือใครที่เล่นสาย mage นะครับใช้ INT อย่างนี้นะครับ พลังเวทนะมันก็จะมาเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบการสืบทอดแบบแห่งกาลเวลา ผมก็ น่าจะเป็นเรื่องของการลด cooldown นะครับ cooldown ก็จะลดลง cooldown เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้ skill นะครับผมก็มีการใช้ skill แบบลด cooldown อะไรแบบนี้ครับใครเล่นแบบเต๋าหรือพระนะครับใครเล่นพระหรือเวทอย่างเงี้ยก็น่าจะต้องมาอัพอันข้างล่างนะครับนี่อันตั้งแต่นี้มานะตั้งแต่นี้มานะครับก็จะเล่นในเรื่องของ cooldown อย่างนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ mana นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ HP แบบว่าฟื้นฟู HP ได้ไวขึ้น อันนี้ก็จะเป็น Regen Mana อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าต่างๆ ง่ายๆเลยครับ ค่าสถานะที่เราเคยเล่นเกมทั่วๆไปนะครับ Strength Agi Int นะครับลด cooldown อะไรแบบนี้ที่มันให้นะครับต่างๆนะ HP Regen Mana Regen อะไรแบบนี้นะครับลด cooldown ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็จะเป็นโหมดฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ยแรก ๆ เราได้ใช้แค่ตรงนี้นะครับ ช่วงเลเวล35เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราก็จะเปิดฟังก์ชันแรกให้กับเรา ฟังก์ชันนี้เนี่ยมันเป็นการแบบว่าเปิดฟังก์ชันออกมาแล้วเหมือนกับได้พลังค่าสถานะข้างล่างนะครับ ที่เราจะได้นะ ค่าสถานะพวกนี้เนี่ยเราสามารถรีได้นะครับ ถ้าเราไม่พอใจแต่มันก็จะใช้งบประมาณใช่ปะ ประมาณนั้นนะครับ ลูกแก้วตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้จากการ craft ก็ได้ หาได้จาก การ drop การซื้อต่างๆนะครับ ที่เราจะหาได้นะเราคลิกเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม เราก็สามารถ craft ได้ก็เอาวัตถุดิบมา craft นะครับเห็นปะ เราก็สามารถ craft ตรงนี้ได้ครับวัตถุดิบเนี่ยถามว่ามันได้จากไหนนะครับ มันก็ได้จากในดันของเรานั่นแหละครับเราจะ craft กี่อันนะครับสมมติว่าผม craft 5อันใช่ไหมปึ๊บเนี่ยมันก็จะใช้ประมาณนี้ เราก็สามารถอัพขั้นได้นะ เราก็เอาเขียวมาอัพได้นะครับ เป็นฟ้าอย่างเงี้ยตามขั้นที่มันให้มาเลยนะครับ เห็นไหมได้มา 5 ก้อนแล้ว ผมก็จะสามารถรีได้นะครับ ถ้าผมไม่พอใจในค่าสถานะที่มันรีออกมาให้ผมอย่างนี้นะ ซึ่งอันที่2เนี่ยในของขั้น2เนี่ยมันก็จะไปในเลเวล40นะครับเลเวล40 มันก็จะปลดให้อันนี้เลเวล15 48นะครับมันก็จะปลดไปเรื่อยเห็นไหม ตามขั้นของมันเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ทุกคนก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราอยากจะรีนะ เราไม่พอใจใช่ไหม หรือถ้าเราอยากจะล็อกนะครับล็อกค่าสถานะของเรา อันนี้เราก็สามารถล็อกได้นะ ว่าเราอยากได้ตัวนี้แหละ แต่อีก 2 ช่องแรกเนี่ยแต่อีก 2 ช่องเนี่ยอยากได้อื่นๆอะไรแบบนี้ครับกดเลยก็ได้อย่างนี้ครับเห็นไหมสุ่มอันนี้ได้ PVE 2 นะครับได้เลือดมา60เงี้ยนะ เราพอใจหรือเปล่าอย่างนี้นะพอใจหรือเปล่าถ้าไม่พอใจก็เอาอีกนะครับเผื่อแบบฟลุกอย่างเช่นอันนี้นะครับโอ้โห PVE เยอะเลยก็มี ความเสียหายเพิ่มเติมของ damage PVE นะครับ อัตราฟื้นฟูยานะครับ โอ้ฟื้นฟูขวดเลือดนะครับก็มาด้วยนะ เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็ Critical PVE นะครับ3อุ้ยอันนี้ดีนะ จริงๆอันนี้ดีครับ อันนี้ดีผมเก็บไปใช้เลยผมไม่รีแหละอ่ะเอาไว้แค่นี้แหละ นะครับ เดี๋ยวรอเลเวล 40 แล้วก็ค่อยมารีตัวนี้นะครับขั้น 2 ใหม่นะ เอาละครับหลักๆนะวิธีการอัพ CP นะครับอัพพลังเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถทักแชทบอกผมได้นะครับในเพจหรือว่าจะเข้ากลุ่มไลน์ก็ได้นะครับ เรามีกลุ่มไลน์ที่คุยกันหรือกลุ่ม Discord นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะถ้าใครอยากจะเข้า Discord นะครับ ไว้เก็บไว้คุยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนสื่อสาร ว่าตัวเกมนี้เป็นยังไงอัปเดตเกมนี้อยู่ในประมาณไหนอัพ patch ใหม่คุยกันได้นะครับใน Discord จะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม